ยำไก่บ้านแป๋งขวนคำแก้ว ใส่ตุ๊จะไคร้เหีย ใส่พริกเหีย เอา ใส่เครื่องเทศไทยๆ ขวนมาแล้วก้าแก้ว ฮะ
อ้าว เฮ็ดแล้วมันก็ต้องมาฮะ
อ้าว คิดยังบ่มั่นใจตัวเองอะเนาะ
อ้าว เฮ็ดแล้วอยากให้ขวนแล่นหนีบ่ แล้วก็ถามแปลก
ๆ เอ้า ถามแปลกๆ จะได้ อะไร กินด้วย ขอโทษ น้ำปลายัง ปลาใส่ยัง
บ่ได้บีบส้มมันจ้ะ
ยังไม่ได้บีบส้ม คนบ่ได้ คนบ่ได้ ทิ้งมาทีเดียวแก้ว กันเดินหลายรอบ
เจ้ายังแหม เดี๋ยวน้ำปลา
เออ เนาะ
ยังบ่เค็ม โทรศัพท์ก็เลย มันจะลงให้
นี่เอาไปเลย นี่ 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 หอมมะนาว ยำไก่บ้าน แป๋งขวน กินกันเด้อ
อ้าว บ่ห่อข้าวก็แค่หมูตัวกินบ่
เอาไปเลย ไปเลย เอาไปเลย ห่อไก่
เดี๋ยว เดี๋ยว เอา
เอาแคบหมูไป เอาแคบหมูไป
นึ่ง แก้วเอา ช่างกระเท็ด เอาต่อยหน่อยแซะ ไปเลย แซะมีดขนาดเอามาใส่ให้มันแน่
ได้แล้วยำไก่บ้าน ยำไก่แป๋งขวน มา สู้กินไก่ได้ไหม
ได้ แต่กินบ้านนอก วันนั้นแป๋งบ้านเหนือกี่ตัว
กี่ตัวไม่ได้กินตัวไม่ต้องมาโอ้
ตื่นตัวแบบ
ไข่
มึงอะ ตื่นกัน
บ้านผาย บ้านเหนือ บ้านผาย
บ้านปอกอะ
นี่
รวมอะ เอาปอกเป็นคน
โอ้ย ไก่วันนั้นแต่ผมไว้เลยยังไม่ได้กินเลย เอาไปให้เขาอยู่พุ่น ของโต
บ้านอีแลกู้หนึ่งสองคนผัวเมียบ่ บ้านเสียงกู้สองคนผัวเมีย เสียงกู้สองคนผัว ไก่หกตัววันนั้น เอาเนี่ยแดงกินข้าวท่านอย่างท่านกัน เอาเนี่ยแดงกระดาครัวอัน
ยำไก่บ้านตอนค่ำ
กินข้าวแล้วกินมาหมดนะ
โอ้ สูน ข้าวลำๆ มาเนี่ย คนละแกะถ้วยละถ้วย